เออส้มมึงส่งเชือกให้เพื่อน
ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน
ส้ม ส้มกูบอกให้มึงส่งเชือกให้เพื่อนอีส้มว้าย
ส้มไหนส้มไหน
ส้มอีชันจะดันกูบอกให้มึงส่งเชือกให้เพื่อน เฮ้ย เออถีบมันลงน้ำเลย
เดินอย่างเดียว
เฮ้ยมึงไงมึงหันหน้ามาทางนี้อีส้ม
ไกลเชือกยิ่งห่าง
เฮ้ย เฮ้ยมึงรอเพื่อนด้วยอีส้มมึงอย่าทิ้งน้องมึงรอเพื่อนด้วยแป๊บนึงเออโอ๊ยตายแล้ว ส่งเชือกส่งเชือกให้กัน ไอ้ซูมหน้าไอ้ส้มไปดิซูม
ไปเลยพี่ส้มสู้
มาเล่นกันใช่ไหม
เฮ้ยแจ็คอย่าแกล้ง แจ็ค
โอ๊ย
ช้าอย่างนั้นไงโอ้ช้า กระโดดเลยดีกว่าว่ะเออ โดดเลย
อย่าจับเชือกข้างบนนะเขาลบคะแนน โอ้ยน้องกู โอ้ยกูจะ โอ้ยเอาวิดีโอมาดิ
โอ้ไม่ไหวแล้วหัวเราะ โอ้
ห้ามจับเชือก ไม่ได้ ก็10 คนไป ไป ไปสิแจ็ค ขยับไป
ส่งเชือกมาให้ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้
อย่าเพิ่งแยกกัน พี่อย่าเพิ่งแยกกันรอก่อนรอก่อนรอส่งก่อนอย่าเพิ่งแยก
ซุปหล่นแน่
มันโหนแล้วมันโหนแล้ว มันเล่น
มัน
เดินชิวๆ อุ้ยเสียงดังแป๊ะเลยอะใครอะ ใครร่วง
โอ้ยพี่น้องค่อยๆไป
ไว้ไปขึ้นหน้านู้นเลยจ้า
หน้าแต่ละคน
พี่พักทำไมร่วงอ่ะ พี่พักทำไมร่วงอ่ะ
ไปตรงกลาง
ไป โอ๊ยมึงปล่อยดิ ห้ามจับเชือกด้านบนค่ะ ห้ามจับเชือกด้านบน
ว่ากระโดดผ่านสะพาน
มึงยังรอดอีกเหรอไอ้ทัน มึงยังฟื้นขึ้นมาอีกเหรอ พี่นกอย่าล้มนะ
เก่งซุป
หมดแล้ว หมดแล้ว ไอ้แจ็คมันแกล้งซุป
โอ๊ย
สงสารไอ้ทันอะ สงสารไอ้ทันอะ ทำไม ยืนดิ ไหวไหม ไหวไหม
มันเหลืออยู่สามคนเนี่ยแล้วมันก็
ไม่ไหวปล่อยเลยค่ะ
ไอ้เขย่าให้มันลงเลย
1 นาทีสุดท้าย
อยากเล่นน้ำเนี่ย